โอ้ยบ่ฮอดเบอร์10ซ้ำ
เบอร์3จินุครับ
เนาะ
ผมใส่เบ็ดเบอร์3จินุ
โอ้ มันก็ละหักยังบ่คือจะได้ งัดกินแล้ว
ก็นี่ อันนี้เป็นเบ็ดเบอร์3จินุใส่ตาเดียว
อ่า อ่ายังน้อยไง
อันนี้เบอร์1ครับ
อยู่ อ่า
เบอร์1คือผมตีปลากระมัง
อ่า
ตีปลากระมังตี
ปลาขาวเก๋ยังเซา
เขาเกียยามมือเสา อีที่เกี่ยวขนมปังครับ ผมสิบอกว่า เนี่ย ตัวนี้เป็นวิธีเกี่ยวขนมปัง ผมตัด นี่คือขนมปังที่ผมตัดเลย
บ่ได้เกี่ยวกับว่าขอบบ่ขอบ
ผมบ่ได้เกี่ยวกับขอบบ่ขอบเด้ผมเบิ่งที่ว่ามันนุ่มบ่นุ่ม
อ่า อ่า
ถ้าเกิดมันนุ่มปุ๊บผมเอาไว้ถาเกิดมันแข็งปุ๊บผมฉีกออก
มา อื้ม อืม
ผมฉีกออกเลย ฉีกเข้ากับบ่ได้ทิ้มครับทิ้มลงทางเหงื่อเจ้าของคือเขา
อืม
เวลาเกี่ยวเบ็ด แบบนี่
อืม
ผมสิว่างเบ็ดไว้จังซี่
อืม
พอว่างเบ็ดปุ๊บพันเข้าไปเลยครับ ตัวเนี้ย คือพันเข้าไปเลย พันเข้าไปปุ๊บหมากเบ็ดมันสิโผล่เห็นมั้ยบีบครับ บีบแน่นๆ
อ๋อ
เวลามันถึงน้ำปุ๊บตัวเนี้ยมันสิพุ้ยมาหุ้มดวงเบ็ดไว้
อืม
คือมันบ่ไก่
อืม
นี่แหละครับ ตีลงไป3 ชั่วโมงกับบ่ยุ่ยครับ
บ่ละลายติ
บ่มีละลายครับ3 ชั่วโมง
อืม ตามที่ค่อยไปซิดค่อยเสียบเยอะอย่างนี้
ก็คือมันอยู่ที่ปลากินระแวงหรือกินบ่ระแวงครับ
อืม อันนี้ปลาระแวงกินไหมปลาระแวงกินครับปลาขี้ดื้อกินมาตัวนี้
แม่นครับ ครับผม ถ้าเกิดว่านักๆเข่า นักๆเข่าปุ๊บนี่ผมฉี่ จังสีเลย ตัวเนี้ยคือผมบ่ออกเลยผมขอเลย
อืม
ตีลงเลยครับ
บ่ได้บีบเลยหยัง
บ่ครับ
อืม
บ่บีบตีลงเลยจังสีเลย
อืม
เบ็ดที่ผมใส่อยู่ในนี่น่ะดิ ใหญ่สุดแล้วครับมันเบอร์3
ใส่กามาพุ่นแล้ว
0.8 ผมใส่เบอร์3จินุ
โอ้มันเบอร์น้อยมันก็กินไว้ ยานมันบ่แก่งพอ
แม่นครับ ก็คือ
อ่า
ความ
นี่
หมายก็คือว่า
ก็เสียบนั่น มาพันมา
ผมบ่พัดผมบ่เห็นในฐานะเสียครับ ก็คือความหมายก็คือว่า ปลากินเหยื่อนี่กิน 100% ครับ
อืม
อยู่ที่ว่าสิกินเบ็ดหรือจะบ่กินเบ็ด
มันจะเข้ามากินเบ็ดเฮาบ่ติ
ครับผมคนส่วนหลายแล้วนั่นกินเบ็ดกูเบิ่งกันนะ
อ่า
มึงสิไต แล้วมันกินบ่ครับบัดนี้
อ่า
เบ็ดใหญ่ผมก็มีครับผมบ่ใส่
ห่วยผมซีดใส่ซีดมาเด้อก็ใส่รุ่นนี้แล้ว เสียบมาเด้อแกงลงเลยนะ
แม่นครับเพิ่นบักเดือแม่นอยู่
อ่า
ก็คือ คนส่วนหลายแล้วกินเบ็ดกูเบิ่งแหน่มึงสิตาย
อ่า
นี่ครับเบ็ดเขาเจ้าใส่
อ่า คำซี
บัดนี้ ตีทั้งข้างกันครับ
อ่า
เขาเจ้าเงียบเบิดขึ้น ผมใส่เบ็ดเบอร์3ผมดึงอยู่เบิดขึ้น
โอ้ยบ่ใส่เบอร์น้อยปานนี้อย่างน้อยๆก็เบอร์11 12
<laughs> ไม้ทั้งข้างนี่
เบอร์ 10 เบอร์10ก็ยังมาตีน้อยอยู่ใส่เบ็ดกามา
ครับไม้ทั้งข้างนี่เขาเจ้าได้เว้าให้ผมครับ ได้นอนฟังเรางัดเบ็ดอยู่เบิดขึ้น ของเจ้าของตัวเดียวก็บ่กินนี่แหละครับสาเหตุ
ใส่
เพราะ
ใส่น้อยอยู่
ครับผมยาว เพราะคนส่วนหลายแล้วคิดแต่ว่า เฮ็ดจังมันมากินเบ็ดกูยามใดมันตายยามนั้น
<laughs>
แต่คนบ่ได้คิดว่า
เออ มันเบ็ดใหญ่มันถึงจะ
เฮ็ดจังไดมันสิกินเบ็ดกู
อ่า
นี่ครับข้อต่างเลยเด้ เหยื่อประเภทเหยื่อนี่เหยื่อตัวใดมันก็กินครับ ผมบอกเลยว่าเหยื่อปลาบิ๊กไว เหยื่ออีหยังมันก็กิน สิ่งที่ผมใส่อยู่แค่ ปัง กะทิ
ขนมปังกะทิดิ
ครับผม ปัง กล้วยหอม ปัง ป่น
อืม
ปังกล้วยหอมปังกะทิ1ถุงครับ
อืม
ปังกล้วยหอม1ถุง ปังป่น ปังป่น6ถุงครับ ที่ผมใส่
มัน ซีดเบ็ดจะคัน
สิได้7ขั้นสิได้8ชั่วโมง
อืม
แล้ว
คุณคือ
ก็มี หัวอาหาร ปลาดุก1 กิโล นี่ครับที่ผมใส่
มันบ่ได้ใส่หัวอาหารปลาอื่นนำบ่
บอครับใส่หัวอาหารปลาดุกเลย ปลาดุกกลางปลาดุกใหญ่ปลาดุกน้อยก็ได้
แต่ว่ามันเป็นหัวอาหารปลาดุกดิ
แต่ว่าที่ให้มันดีกับปลาดุกใหญ่
อ่า
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกกลาง
มันจะเข้ากว่ากันบ่
แม่นครับ หัวเชื้อ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อที่ผมใส่เด้อ
อืม
มี หัวเชื้อ บิ๊กไวหัวเชื้อบิ๊กไวแหละครับ หัวเชื้อปลาสวาย หัวเชื้อปลาสวาย1 ขวด
ใส่ขวดนึงเลย
แล้วก็หัวเชื้อ นมเนยครีม1 ขวด นมแมว บัดนี้ นมแมวใส่3 ต่อ 1คือขวดหนึ่งเขาแบ่ง3ครับ
ซุมนี้ใส่อย่างละขวดเลย
แม่นครับผม มันสีมา ตัวนี้คือความต่างก็คือว่า ชุดเนี่ย ผมสิใส่เบิดอยู่แล้ว ผมสิมาใส่ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าน้ำแห้ง น้ำแห้งน้ำไหล ให้ใส่ครึ่งต่อครึ่งนะครับบัด ใส่2 ต่อ 1เลย
เฮา อันซุมนี้เฮาสมไปแต่เฮินบ่
สมเฮือนก็ได้ครับ ไปผสมพุ่นก็ได้ครับ ส่วนหลายแล้วผมไปผสมหน้างานเลย
มันหลาย ส่วนมากมันจะผสมไปแต่เฮิน สมใส่กะละมัง สีง่ายๆ คือว่าซุมนี้มันก็หลายอยู่แล้วแม่นบ่
ครับผม
แล้วก็รวมกับหัวอาหารปลาดุกนี่มันก็ห่วย กะละมังส่ำหนึ่งก็จะเต็มไปแล้ว
เต็มครับ ผมใส่ถัง ผมสิมีถังของผมประมาณนี้แหละ มันสิเต็มพอดี หัวอาหารปลาดุก ผมสิบอกว่าใส่น้ำ อันนี้จังว่าเฮาใส่น้ำเด้อ ก็คือเฮาเอาน้ำใส่ให้มันท่วม ให้มันท่วมหัวอาหาร แล้วเจ้ายืนเบิ่งว่าหัวอาหารมันฟูโต มันฟูโตปุ๊บ เทออกไปเลย น้ำ น้ำในหัวอาหารเทถิ่มเลย
บ่ต้องให้มัน
บ่ต้องให้มันเปื่อย
กลืนน้ำเบิดเม็ด
ครับผม บ่ต้องให้มันกลืนน้ำเบิดเม็ด บ่ต้องให้มันเปื่อย
ฮู้จักว่ามันพองโตขึ้นมา
ครับผม
ก็เอาเลย
ประมาณ มันสิใช้เวลาประมาณ 1 นาที มันสิพองโตขึ้นมาเบิดเลย แล้วเราก็เทน้ำออก เทน้ำออกเบิดเลยครับ แล้วก็มาใส่กับซุมนี้ เอาเทลงเลย บึ้ม แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ผมสิคนให้มันเข้ากันปุ๊บ ตีเลยครับ เหยื่อที่ตีก็คือ เจ้าบีบเบิ่งเหยื่อเจ้าจังซี่ล่ะ มันคายตัวจังซี่วะ
เออ คันมันคายตัวมันใส่ได้
แม่นครับ
ถ้ามันบ่คายตัวนี่คือว่ามันเปียกโพด
มันเปียกโพด เพิ่มขนมปังทันที
อ๋อ
บ่ต้องไปเพิ่มตัวอื่น ถ้าเกิดว่า
เพิ่มขนมปังป่นนี่ติ
ครับผม เพิ่มขนมปังป่น เพิ่มขนมปังป่นได้เป็นดี แต่ว่าเอามื้อวานนี้ คือมื้อวานนี้เลยเด้ ผมไปลองเหยื่อใหม่ มื้อวานนี้ผมลองเหยื่อใหม่ ผมใส่สูตรนี้แหละครับ แต่ว่าผมเพิ่มห้ำ
ใส่ห้ำเข้าไปอีก
ผมเพิ่มห้ำเข้าไปอีก ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได
เพิ่มมันเหนียว ห้ำกับห้ำโคบ่
ห้ำถุงกิโลนี่แหละครับ
บ่มีห้ำโคผมเด้
บ่ครับ ผมบ่ได้ใส่ห้ำขวด ห้ำสดเลย คือผมลองเหยื่อ ผมลองเบิ่งว่าใส่ห้ำมันสิเป็นจังได กินคือเอาครับ คือเฮ็ดจังไดมันก็กิน
แต่
กินเหยื่อมันกิน 100 เปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่ากินเบ็ดนี่
แต่ความบีบเนี่ยนี่มันจะบ่คายตัวเด้ ผมใส่ห้ำ
บ่คายครับ
เออ
บ่คาย เพราะว่ามันสิแข็ง
เออ มันจะเหนียว
แต่ว่าคันถ้าเกิดว่าขนมปังเฮาหลายปุ๊บ มันสิแต่ละลายมันว่ายมาอีกที่คือเอา แค่ไม่มีส่วนผสมของห้ำ
มันก็กลับจับเบ็ดขึ้นจับเจ้าคอขึ้นหลายกว่าเก่า
ครับผม แม่น ถ้ามันมีส่วนผสมของห้ำปุ๊บโอกาสที่เฮาสิได้ปลา
ปลาเข้าเก
เกปลา กระดำ มีสูงกว่ากัน
ปลากด
แม่น คือเมื่อวานผมก็ได้ปลากระดำตัวนึงเด้
มันก็กินกับมัน ปลากดก็กิน
กระห้ำนี่ครับ <laughs> นี่ละ
มันกินทำ
คือแค่เปลี่ยนวิธีครับ จากใส่เบ็ดดวงใหญ่เฮากับว่าใส่เบ็ดดวงน้อย
ว้ายบ่ได้ใส่จะคือเฮ้ยซ้ำ
มัน
ใส่อย่างน้อยๆ8 90 พุ่นแหละหัว52พุ่นแหละ
<laughs> เอา ปลากับคนบ่ต่างกัน
มันก็กินง่ายกว่ากันมันก็กินไว้
ครับ
ส่วนมากหันจะหัก
แม่นหักล่า ส่วนหลายสิล่า
ส่วนมาก
ตัวนี้หัก
ว่า
มีหัก ตัวนี้ล่าเอา
นั่นน่ะ
ได้ล่ะ
พอมันได้กินมันถือแล้วละบ่เยอะนั้นก็มาลินเบ็ดกามาพู้นแหล้วเขามาจังซั่นลินเบ็ดน้อยก็ได้
เออ
อาศัยว่ามันจะบ่ลาไว้ไปเลย
ครับผม ผมมักเล่นสายหวาน แล้วผมมักอิหยังท้าทายคือผมบ่ได้คิดเอาปลาไหม
เหรอ ก็มันแม่นอยู่ก็มันดึงอยู่เลยเนี่ย
<laughs>
ก็มันเป็นซิดเลยท้าอยู่เบิดมือเบิดเบ็ดมันบ่ดึงจักเทื่อเลยห้วยก็มันดึงก็จะได้โลดเลยนะ
ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ผมคิดว่า
คำว่านั่นมันก็พอลินอยู่
กับได้ก็เอาแพ้ก็แล้วแต่ ก็มันหลุดไปก็ถือว่าเฮาแพ้มัน ผมคือสมันเด้ <laughs>
แต่ว่ามันกินรู้จะได้รู้แล้วบ่ได้นั่นน่ะ
ครับ กิน 100% ครับ ของผม
อันนี้สุดหัวซิดมาเด้อแล้วใหญ่ๆน่ะนี่
มื อเคลื่อนนี่เอาอันนี้เอามือเคลื่อนนี่เลยได้ครับขึ้นบ้านดิที่ผมไป ปลาเขา10ผมได้4
พูดละเขาสิได้สี่โอ้ย บ่ได้ดอกมันหลุดไปหลายปานนั้น
<laughs> มีผมไปตีอยู่ว่างห่าง อันนี้ผมไปตีอยู่ว่างห่างไงเลยปลาเข้า22 ผมได้9
พูดละ ย่างเลยบ่หลุดย่างหลุดก็บ่หลุดไป3ตัว4ตัวนี่มันก็โพดแล้วมันเข้า10นี่ก็ได้
แมนครับ อันนั้นคือ
ไปก็ต้องหมาย
เอาโต
เอารถแล้วบ่นั่นนี่บ่ได้
<laughs>
สายรีด ซุมนี้มันก็นั้น
นี่แหละครับ นี่แหละครับคือความคิดของคน ความคิดของคนก็คือว่า ใส่เบ็ดเบอร์ใหญ่
แต่ให
กินตัวใดคือได้ตัวนั้น
ญ่สุดเขาบอกเขาใส่เบอร์10สูงสุดเบอร์12กามาเขาใส่
ครับ ก็คือความคิดของคนก็คือว่า ถ้าติดก็คือได้ปลา ติดจังใดก็ได้ปลากินปลากินปุ๊บกูคือได้ปลาทันที แล้วปลามันกินบ่ครับบัดนี้ นี่แหละครับที่ผมถาม
บ่ได้ใส่เบ็ดน้อยน้อยปานนี้แล้ว
บัดผมใส่เบ็ดเบอร์น้อยได้บัดนี้ ผมใส่เบ็ดเบอร์น้อยคือกินทุกตัวครับกินทุกไม้ แต่ว่าได้บ่ได้อีกปัญหาหนึ่ง <laughs> ส่วนหลายสิบ่ได้
มันเบิดว่าหักไปแล้ว
บัดนี้เอามาบวกลบคูณหารใส่กันครับ ระหว่างปลาที่ผมเบ็ดผมน้อย ปลากินจัด กับเบ็ดข้าเจ้า ปลาบ่กินเลย
แต่มันย่างอีหลีมันก็บ่กินแล้วมันบ่ถือแล้วเบ็ดเกลือเนาะ
ครับผม นี่คือเบ็ดที่ข้าเจ้าใส่
เอ้ยมันก็บ่กินแล้ว
แล้วผมใส่เบอร์เนี่ยเบอร์3จีโน่ ของผมมีแต่เบอร์3จีโน่เลย เนี่ย อันนี้ก็เบอร์3จีโน่ครับ
เบ็ดซุมนี้มันอ่อนมันลาไว้
ครับมันอ่อนมันล่าไว้
แต่มันก็คมอยู่
แต่มันผิวแล้วก็ปลากินเร็ว ถ้าเกิดว่ามันกิน แบบเต็มกระพุ้งเรียบร้อยครับได้ตัดสาย คาปาก
กามาก็จะมันก็จะหึกยังหึกซ้ำนี้อยู่เด้
ครับกามามันหึกอยู่
มันหึกมันบ่ผิวมันบ่ผิว
ของกามาของผม กามาเบอร์10นี่หลังนึง กามาเบอร์10
มันหนากว่าตัวนี้เด้
ครับผมมันหนากว่า
มันบ่ผิวมันบ่ผิวห้าวอันนี้
ครับผม นี่ครับผมไปตีใส่กัน เบิดขึ้นปลากินบ่ครับดวงนี้บ่กินจักตัว
น่ะ
ตีคางกันนี่ครับ
เหยื่อเจ้าของนี่ละติ
เหยื่อเจ้าของครับผมตีไว้กลางพร้อมนะลังนี่ บ่กินครับ มันกินเบอร์3เบอร์10กามาบ่กินเลย เบิดขึ้นกับเบิดขึ้น
แล้วน้องก็มา ริมตัวน้อยลงออกจากเบอร์8
นี่แหละครับ ผมเลยว่า ง่วยเบิด ทีบครับอยู่ในนี่ มีแต่เบอร์3กับเบอร์1แล้วก็ 0.8 ผมเล่นเบ็ดผู้ใดสิบ่หัวเราะผมมี 0.3 นี่มัน
ก็เล่นเบ็ดน้อยไป
<laughs>
นี่แต่มันหักอยู่บินนี่ ซ้ำคำว่าถึงฟัง มันดินสุดบ้านสุดท้ายนี่แหละ
ครับ
<laughs> บ่เสียดาย
คือผมสิเล่นระยะไกลครับ ผมสิเล่นเบ็ดคือผมเล่นอยู่ระยะไกลก่อนเลย กะว่าปลาหงายท้องผมลากเขาฟังเลย คือผมเตรียมแนวตักไว้เลยปลาหงายท้องปุ๊บผมลากเขามาเลย ตักเอาเลยครับ
ว่า ง่ายท้องมันก็จะมาแห้งอยู่รถสุดท้ายบัดละตักอยู่
ขั้นจี ขั้นงัดเลยคือเบ็ดไงงัดเลยตักเลยนั่นได้ครับ แต่ว่าปัญหาคือปลาสิกินเบ็ดบ่ นี่ครับปัญหาของมันเลย
มันกินอยู่นั่นแหละ มันหาบ่กินหลาย มันบ่กินจัด
แม่น มันบ่กินจัด นี่แหละครับ เขาเจ้าถามผมว่า ผมไป ผมคือได้หลายแท้แต่ละมื้อ แล้วเขาเจ้าไปปลาเข้าสองตัว สามตัว ผมไปปลาเข้าเป็น 10 นี่ช่วงนี้เลยครับ ช่วงนี้ปลายปีปลากินน้อยที่สุด แล้วก็กินระแวงที่สุด เขาเจ้าไประดับเซียนใหญ่ๆก็ได้ตัวสองตัว ผมไปปลาเข้าเป็น 10 พุ้นบัดนี้
ส่วนมากยามนี้เป็น 10 มาเด้อ
ครับผม ยามนี้ 10 มาเด้อ
มาเด้อนี่มันจะกินตลอดเวลาเลย
แม่นครับ
แต่ว่ามันตกมา เพราะว่าสายนั้น สายเขื่อนวังใหญ่ลงไปนะ มันสายนั้นมันกินมาเด้อ
แม่นครับผม สายนี้คือกินมาเด้อ แต่ช่วงนี้ นี่แหละครับ ผมตีก็คือปลาเดี๋ยวนี้ปลาไซส์บ่ใหญ่ ที่ผมได้มาก็ 7 โล 7 โลกว่านี่นะ บางตัวหนึ่ง แล้วก็ 5 โล 4 โล 3 โล 3 โลก็ได้อยู่วะ ได้ 3 โล นี่นะครับ คือข้อต่าง ข้อต่างเบ็ดใหญ่กับเบ็ดน้อย ผมตีใส่กัน กินเหยื่อ 100% ครับ ปลากินทุกเหยื่อ แต่กินเบ็ด
มันกินเบ็ดนี่เนี่ยดิ
กินเบ็ดน้อย 50% กินเบ็ดใหญ่เด้ครับ 10%
บ่สิ
โอกาสได้ปลาจากเบ็ดน้อย มี 50% โอกาสได้เบ็ดใหญ่เต็ม 100
เออ
ปัญหาได้ครับบัดนี้ ผมมี 50% นะครับ เขาเจ้าเต็ม 100% ของผมกิน 50% ของเขาเจ้ากิน 10% นี่ครับคือข้อต่าง อันใดสิได้โต อันใดสิได้โตหลายกว่ากัน เอาจังซี่เลย ของผมเข้า 10 โต ผมได้สี่ เขาเจ้าเข้าสี่โต เขาเจ้าได้สี่ แต่ว่าปัญหาคือมันกินบ่บัดนี้ครับ ของเขาเจ้า นั่นล่ะ ผู้หนึ่งเข้าสอง เข้าสองโต ได้ตัวหนึ่ง ของผมเข้า 10 ผมได้สี่ เนี่ย นี่คือตีข้างกันครับ ตีข้างกันเลย นี่ครับ ข้อต่าง
เทคนิคมันใส่อันนี้น้อยนี่ล่ะ
ครับผม คือผมใส่หมากเบ็ดน้อย ผมใส่หมากเบ็ดน้อย ปลามันเลยกินจับ เขาเจ้าใส่หมากเบ็ดใหญ่ ปลาบ่ค่อยกิน กินเหยื่อกิน 100% ครับ แต่มันจะกินเบ็ดเจ้าบ่กิน ส่ำนั้นเอง